สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูว่าพนักงานขายเนี่ยควรเริ่มจ้างช่วงไหนดีนะ สำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจนะครับ หรือว่ากิจการกำลังขยาย เจ้านายสั่งอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งมาเป็นผู้จัดการบริษัท ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจส่วนตัวมาก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มเห็นการเติบโต เริ่มเห็นความก้าวหน้า นะ ดังนั้นเนี่ยส่วนนี้ผมน่าจะช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าผมผ่านเรื่องแบบนี้ตั้งแต่ยุคสตาร์ทอัพแหละนะครับ แล้วก็ไปจนถึงยุค ของการทำธุรกิจส่วนตัวนะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ดูเรื่องกิจการเราก่อนนั่นแหละ มันโตไหมมันขยายมากแค่ไหนนะ ธุรกิจเนี่ยเริ่มที่จะขาดเรื่องเวลานะครับ ในขณะที่เรายังเห็นโอกาสอีกเยอะเนี่ยอันนี้คือจังหวะที่ดี นะครับ โอกาสที่ว่าเนี่ยก็คือเรามีฐานลูกค้าอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ควรจะนะอันนี้ปัจจัยแรกเลยเข้าเรื่องเลยนะครับ มี key account แล้วนะครับ มี key account แล้ว key account คืออะไร ภาษาเซลล์ก็คือลูกค้าประจำเนี่ยแหละ ลูกค้าที่เริ่มที่จะซื้อคุณบ่อยๆ ความสัมพันธ์ดีๆ อย่างเงี้ย อย่างช่วงที่ผมทำบริษัทเนี่ย ผมก็มีห้างสรรพสินค้ารายใหญ่แห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ เรียกว่าเป็น key account เนาะ ก็ป้อนงานให้จนถึงวันนี้เลย เราก็จะมีแบบตัวหลักและคอยเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ตัวเนี้ย แนะนำว่าให้ให้ปั้น key account เองก่อน เพราะว่า สุดท้ายถ้าเรามีเซลล์เนี่ย ง่ายสุดก็คือเอามาลง key account เนี่ยแหละนะครับ แล้วถ้ามันมีข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราแก้ปัญหาได้นะครับ อันนั้นคือกุญแจสำคัญนะ อย่างเช่นถ้าลูกน้องเราทำอะไรผิดพลาดเนี่ย ด้วยความสัมพันธ์ที่เราแบบมีเนี่ย เราก็จะสามารถลงไปแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญของการหา key account เนาะ ทีนี้เนี่ยเราควรจะมี key account เท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่านะ ถ้าเป็น B2B แล้วกันนะครับ ประมาณสัก ห้าเจ้านะ คือปั้นมาได้สัก ห้าถึงสิบ เจ้าเนี่ย ถือว่าสวยมากแล้ว ห้าถึงสิบ เจ้าเนี่ย ฝีมือก็ประมาณ top sales ปั้นให้เขานะ มันก็จะเห็นความเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มี movement นะของการซื้อขายเนี่ย ที่ว่าต้องเอาคนมาทำแทนแล้วล่ะ ก็คือช่วงนี้แหละ ก็จะมาเรื่องขั้นที่สองเลยนะครับ ไปจ้างเซลล์นะครับ ดูอะไรกันบ้าง ก็ต้องดูเรื่องงบประมาณเนาะ ดูเรื่องของการจ้างพนักงานมันต้องใช้เงิน แนะนำว่าให้จ่ายตามราคาตลาดนะครับ จริงๆมันจะมี salary guide เนี่ยที่ผมรู้จักก็คือของ Adecco เนาะเขาเรียกว่า ฐานเงินเดือนตามราคาตลาด คือเราก็ไม่ได้จ่ายต่ำกว่าตลาด เพราะว่าถ้าต่ำมากไปเนี่ยโอกาสได้คนดีๆอ่ะมันก็น้อยลงใช่ไหมหรือถ้าจ่ายสูงไปเนี่ย แต่องค์กรเรายังไม่ได้แข็งแกร่งเรื่องเงินขนาดนั้นน่ะ มันก็ไม่ค่อยมีใครทำกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือไม่แนะนำเท่าไหร่นะ แนะนำว่าเอาราคาตลาด เช่นเด็กจบใหม่เงินเดือนหมื่นห้าอย่างเงี้ย หรือว่าคนมีประสบการณ์เนี่ยก็สักสองหมื่นอย่างเงี้ย เออ มันก็จะเป็นตาม step ตามขั้นไปนะครับ ปัจจัยที่สามครับ เราจะหาใครนะที่เหมาะสม แน่นอนก็จะต้อง มีสองแบบ หนึ่งคือจบใหม่นะ จบใหม่อะเสี่ยงตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเด็กจบใหม่เนี่ยเขา มีความสับสนหรือเปล่านะเขาชอบงานขายจริงไหมมันเป็นช่วงที่ต้องเสี่ยงในเรื่องการเปลี่ยนงานนะครับของเด็กจบใหม่พอสมควรเนาะ การที่สองเนี่ยคนมีประสบการณ์นะผมแนะนำนะครับควรจะมีประสบการณ์ที่อยู่ในวงการเราเป็นหลัก นะ แล้วก็ จะดีมากนะคือไม่ได้บอกว่าคนนอกวงการไม่ดีนะเพียงแต่ว่าถ้าอยู่ในวงการเราเนี่ยเช่นผมอยู่เรื่องการตลาดเนี่ย ผมก็อยากได้เซลล์ที่เคยวิ่งกับ business ที่เกี่ยวกับ marketing นะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะดีมากก็คือเคยวิ่ง business ที่คล้ายๆ key account เรา นะ key account เราเช่นแบบส่วนของผมเนี่ยมันจะเป็นพวกแบรนด์ต่างๆใช่ไหมผมก็ต้องการเซลล์ที่เขาเรียกว่า เอ อี โฆษณาอย่างเงี้ยเออที่แบบเคยวิ่งในวงการเรานะครับมันก็จะดีไม่น้อยนะแต่ไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่ได้ตรงมาก่อนเนี่ยไม่ work ก็ไม่ใช่นะครับทีนี้ปัจจัยที่สามเนาะไปหาจากไหนนะครับแนะนำว่า มันก็จะมี JobThai JobTopGun JobDB อย่างเงี้ย เราจะต้องเขียนนะครับเรื่องของคำเชิญชวนให้มันน่าทำงานนะครับอันนี้สำคัญมากหลายๆบริษัทชอบเขียนแบบรับสมัครด่วนอย่างเงี้ยแล้วก็รายละเอียดบริษัทก็คือแทบไม่มีเลย คือมันไม่ได้ดึงดูดให้คนแบบอยากเข้าไปทำอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเขียนให้มันแบบเออมีวิสัยทัศน์นะบริษัทเราเนี่ยต่อให้มันเล็กแต่เราก็มีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยอันเนี้ยโคตรดีนะครับแนะนำว่าควรเขียนให้ละเอียดนะควรเขียนให้แบบ น่าทำงานเนาะอาจจะต้องบวกสวัสดิการอะไรขึ้นมาด้วยทีนี้มันจะมีคำถามสำคัญว่าเราจะคิดค่าคอมยังไงใช่ไหม คือผมแนะนำว่าค่าคอมเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะส่วนใหญ่ก็คือแบบมันก็จะต้องเอามาจากยอดขายนั่นแหละเพียงแต่ว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมแนะนำแบบนี้ ให้ดูรายได้ตามราคาตลาดเช่นคนได้เงินเดือนหมื่นห้าเนี่ยเซว่าถ้าเขาได้เพิ่มอีกสักห้าพันสมมติทำถึงเป้านะ ห้าพันหรือเอาหมื่นนึงเลยอะ คือมันก็เยอะมากแล้วนะสำหรับ เงินที่ทบเข้าไปอะแล้วมันเหมือนแบบเป็นรายได้ที่แบบค่อนข้างสูงเนี่ยแน่นอนว่าการเซตคอมมิชชั่นเนี่ยเอาไว้ว่างทีหลังเราจะเซตให้แบบเออมันก็เป็นค่าตอบแทนนะแต่ว่าอย่าให้มันสูงเกินราคาตลาดแบบทะลุโด่งขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าอย่าลืมเราต้องเอาเงินเนี่ยมาทำธุรกิจเพิ่มเนาะตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับต้องระวังนะเรื่องการจ่ายค่าคอมเนาะทีนี้จะจ้างมากี่คนหรืออะไรยังไงเนี่ยให้ดูว่า Account ตอนนี้มีเท่าไหร่ คือถ้าเราบริษัทมันค่อยๆโตอ่ะมัน มันก็ไม่จำเป็นต้องเริ่มเยอะ แต่ว่าปัจจัยอ่ะถ้าจะเริ่มเยอะไม่เยอะพอดีมีลูกศิษย์เหมือนกันเขา มี lead นะจำไว้นะครับคำว่า lead เนี่ยคือ Account เนี่ยคือเรามี Key Account อยู่ใช่ไหมอาจจะสักสิบเจ้า Account ทั่วๆไปอาจจะสิบยี่สิบเจ้า ให้ดูว่ามันมี new account หรือเปล่านะครับ new account ก็คือลูกค้าที่เราไม่เคยเข้ามาก่อนอย่างเงี้ย เออแล้วดูแววแล้วถ้าเกิดเรามีเด็กเยอะๆแล้ววิ่งเข้าไปพร้อมๆกันเนี่ยก็ต้องมาดูสินค้าอีกนะว่ามันซับซ้อนไหมมันปิดยากไหมอันนี้สำคัญนะครับเช่นถ้าแบบมัน ปิดได้ช้าอย่างเงี้ยเป็นงานโครงการใหญ่ๆอ่ะเป็นล้านเป็นสิบล้านเนี่ยมันก็ไม่ต้องจ้างเซลล์เยอะไม่มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าบางงานที่แบบเฮ้ยเข้าไปเนี่ยมั่นใจว่าภายในหนึ่งอาทิตย์ปิดได้อ่ะเช่นขายพวกวัตถุดิบขายพวก อะไรอ่ะพวก raw material ต่างๆเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเออมันน่าจะปิดการขายได้เลยอ่ะอันเนี้ยก็จ้างเยอะๆก็ไม่ไม่แปลกนะครับเพื่อให้วิ่งเข้า lead ทีเดียวแบบสิบเจ้ายี่สิบเจ้าพร้อมๆกันร้อยเจ้าอย่างเงี้ยเออ lead ในตลาดก็คือเราต้องนั่งดูว่า คำว่า lead เนี่ยหมายความว่าไงก็คือ เหมือนเหมือนคนที่เป็นสเปคเราอ่ะคนที่เหมาะสมกับเราเนี่ยเออมีเงินเท่านี้ธุรกิจเขาได้ประโยชน์จากเราจริงๆนะหรือว่าเรื่องของสิ่งที่เราขายอะ solution เราไปแก้ปัญหาให้เขาได้ไอ้พวกเนี้ยคือสำคัญหมดนะครับมันก็จะต้องคัดชื่อมาเนาะว่าเราอ่ะมีกี่ lead นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญว่าจะจ้างมากี่คนนะต่อมาก็คือการเซตเป้านะครับแน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะต้องมียอดบนหัวละยอดที่มันใหญ่เกินไปเวอร์เกินเนี่ย คนมันก็ทำไม่ไหวมันเห็นความเป็นไปได้น้อยมันก็ไม่อยากทำเนาะ ก็ต้องดูความเหมาะสมเช่นฐานเงินเดือนเนี่ยเอาเป็นตัวตั้งนะครับก็ ดูว่าหน่วยขายเนี่ยเช่นเราต้องขายแบบ เท่าไหร่นะถึงจะเอาชนะค่าตัวได้ว่ากันเถอะใช่ไหมเช่นเงินเดือน สองหมื่น เนี่ยมันก็ต้องได้กำไรสัก สี่หมื่น ไหมเออแบบหักกับค่าตัว สองหมื่น เนี่ย มีกำไร สองหมื่น เนี่ยอันนี้ก็เป็นเบสิกในการคิดเรื่องยอดขายนะครับแต่มันคงไม่ได้แบบ หวังน้อยแค่เอาขายได้เดือนละ สี่ห้าหมื่น หรอกมันต้องเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านอะไรก็ว่าไปแต่ก็อย่าเวอร์เกินนะครับให้มันเขาเรียกสอดคล้องกับทิศทาง เป้าใหญ่ของบริษัทอย่างเงี้ยเอออย่างปีนี้ผมบอกเฮ้ยเอาสามสิบล้านใช่ปะ คือจะเอาเป็นร้อยล้านแม่งก็เวอร์เกินอ่ะแล้วมันศักยภาพของบริษัทมันยังทำไม่ได้อย่างเงี้ยเอองั้นก็ต้องตั้งให้มันแบบเป็นภาพใหญ่แล้วก็เอาคนมาเนี่ยก็คือซอยย่อยถูกไหมไอเซลล์ที่อยู่มาก่อนเนี่ยมันก็ต้องมีฐานสูงกว่าชาวบ้านเขาไอมาใหม่ก็คือ ยอดขายก็ต่ำหน่อยนะครับอันนี้มันก็จะแฟร์นะดูที่ Account ด้วยดูที่เขตการวิ่งดูที่อะไรหลายๆอย่างนะครับก็แบ่งหน้าที่กันไปว่าใครวิ่งอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่บริษัท เอส เอ็ม อี เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งแหละต่อให้ยังเล็กเนี่ยก็คือโอกาสในการให้เซลล์นะครับล่า Account ได้แบบ ถ้ามันไม่ไปเหยียบตาปลาหรือเหยียบตีนใครเนี่ยคือเข้าเลย มันจะต่างกับองค์กรใหญ่ตรงที่ว่าองค์กรใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งให้เลยว่าเฮ้ยคุณดูเขตนี้นะหรือคุณดู business นี้คุณดู account นี้ เจ้าเล็กเนี่ยถ้าอยู่เนี่ยคือ first come first serve ครับใครเร็วใครได้ใครดีใครได้ว่างั้นเถอะนะมันก็จะทำให้ เรื่องของเซลล์มีอิสระนะครับในการเข้าไปเจอลูกค้ามากเนาะแนะนำอีกอย่างนะถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ก็คือควรควรน่ะนะ เซลล์ถ้าเกิดมาจาก เอส เอ็ม อี เหมือนเหมือนกันเนี่ยผมโอเคนะ คือเป้าหมายของบริษัท เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่ก็คือแบบการหาลูกค้าใหม่ถูกไหมการหายอดใหม่ๆการเปิดใหม่เนี่ยเพราะงั้นกลุ่มนี้ก็จะทนมากในการแบบวิ่งเจอลูกค้า นะครับ ที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเนี่ยมันจะมี skill อย่างการโคคอบ้างอย่างเรื่องของการทำ knock door อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือค่อนข้างโอเคนะครับ อยากให้รับกลุ่มนี้นะครับ ยิ่งถ้า Business เอส เอ็ม อี นั้นเนี่ยใกล้ๆเคียงเราอ่ะก็น่าจะโอเคนะ เพราะว่าเซลล์บริษัทใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแบบ จะดู Account เป็นหลักนะ จะดูส่วนของ Account เป็นหลัก มันก็จะทำให้ คือ ลูกค้าเนี่ยแบบไม่ค่อยที่จะ เอ่อเข้าไปดูลูกค้าแบบที่แบบ ไม่ไม่ได้ถนัดในการหาใหม่อ่ะเออนั่นแหละอันนั้นน่ะคือจุดไม่ได้เชิงจุดเสียนะครับ แต่ด้วย nature การทำงานของคนทำงานบริษัทใหญ่อะจะไม่ค่อยได้หาลูกค้าใหม่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เค พี ไอ จะอยู่ที่การแบบ ดู Account นะ อันนี้ก็คือส่วนที่เราควรจะ concern นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะหวังว่าจะได้แบบพื้นฐานในการจ้างพนักงานนะสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับ หรือถ้าใครสนใจมาเรียนเต็มๆเนี่ยเปิดแล้ววันที่ สิบห้า สิบหกนะ มีเอ่อ sales director นะครับ คนเรียกร้องกันแล้วก็ลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันครับ วันพรุ่งนี้คอนเทนต์ใหม่ สวัสดีครับ